สวัสดีครับ วันนี้พบกับเด็กสแกนหุ้น
สวัสดีครับเด็กสแกนหุ้นสวัสดีครับทีมงาน
สวัสดีครับ วันนี้มีหุ้นมาแนะนำกันทั้งหมดกี่ตัวครับ
2 ตัวครับ
ตัวแรกที่จะแนะนำในวันนี้คือหุ้นอะไรครับ
บิสครับ
มันเป็นธุรกิจอะไรอะครับบิส
เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการแพทย์ครับ
ความน่าสนใจต่างๆนี่เช่นอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยครับ volume เข้าซื้อเยอะพอสมควรครับ เมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อน MACD ก็เพิ่งตัดกันเป็นจุดแรกครับ Fund Flow ก็มีเงินทุนไหลเข้ามาพอสมควรเลยครับ
อืม ตรงไหนฮะที่บอกว่าฟันโฟเงินทุนไหลเข้าเนี่ย
นี่ครับจุดสีเขียวๆแดงๆครับ ถ้าเกิดเป็นแดงก็คือเงินทุนออก ถ้าเกิดเขียวก็เงินทุนเข้าครับ แล้วก็เส้น
อ๋อครับ
EMA เริ่มเบี่ยงตัวกันแล้วครับ
ครับ เบี่ยงตัวเบี่ยงตัวเป็นสัญญาณว่า
เบี่ยงตัวเป็นสัญญาณขาขึ้นครับ
อืม
โหถือว่าครบองค์ประกอบเลยนะครับเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยสมมติอยากได้หุ้นตัวนี้เนี่ยครับพอจะบอกแนวรับแนวต้านได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับ แนวรับอยู่ที่ 10.20 บาทครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 11.20 บาทครับ
ก็คือสามารถรับในช่วงราคานี้ได้เลยนะครับ
ครับ เดี๋ยวตัวถัดมาเรามาดูกันที่ซิก้านะครับ
ครับ เอ๊ะเมื่อวานก็เพิ่งคุยกันไปนะครับซิก้ามันทำไมยังเอามาคุยอีกครับมีความน่าสนใจยังไงเหรอครับ
มีความน่าสนใจเพราะว่า indicator ทุก indicator ยังบ่งบอกว่าเป็นขาขึ้นอยู่เลยครับ
อืม
อย่างเช่นอย่างแรกก็เส้น EMA เบี่ยงตัวกันเริ่มเบี่ยงตัวกันแล้วด้วยครับ
ครับ
แล้วก็ volume เข้าซื้อก็ทะลักพอสมควรเลยครับเมื่อเทียบกับช่วงตอนที่ราคาเขาปรับตัวจาก
อืม
5 บาทขึ้นไปอยู่ที่ 24 บาทครับ volume ตกวันละประมาณ 500 ล้านครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้ก็เข้าซื้อกันประมาณ 500 ล้านเลยครับ
โอ้ 500 ล้านเหมือนกัน
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ RSI ก็เกิน 50 แต่ก็ยังไม่ overbought เลยครับแม้ราคาหุ้นวันนี้ปรับตัวมาเกือบ
อืม
20% ครับ
อ๋อครับครับ
MACD ก็เพิ่งตัดกันเป็นจุดแรกๆเลยด้วยครับ
อืมครับ
แล้วก็ราคาหุ้นก็ทะลุแนวต้านเดิมแล้วขึ้นมาปิด gap แล้วด้วยครับ
ว่าแต่การปิดแก็ปนี่มันหมายความว่าอะไรพอจะอธิบายได้ไหมครับ
การปิด gap ก็คือการปิดช่องโหว่ของหุ้นครับ นี่ครับ อย่างเช่น 2 จุดนี้ครับ นี่ครับ ก็ราคาหุ้นก็ลงมาปิดครับ ทำให้ราคาหุ้นมันไม่มีช่องโหว่ครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็ อย่างเช่นจุดนี้ก็ตรงนี้ก็ขึ้นมาปิดแล้วครับ
อืม
นี่ครับ
ก็ที่เมื่อวานเมื่อวันก่อนบอกไปว่ายังไงก็ต้องขึ้นไปปิดแก็บ
ใช่ครับ ไม่เร็วก็ช้าครับ
โอ้แต่มันมาเร็วเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
วันเดียวเลยนะครับเนี่ย
ครับ
ปิดแก็บเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ถ้าปิดแก็บลักษณะนี้แล้วเนี่ยมองว่ายังไงฮะจะไปแนวโน้มขึ้นหลอกหรือเปล่าเดี๋ยวแล้วมันจะลงไหม
ก็เป็นได้ครับ แต่ว่าส่วนตัวคิดว่าไม่ครับ เพราะว่า indicator มันครบทุกองค์ประกอบจริงๆอะครับ ส่วนตัวที่ขึ้นมาปิด gap แล้วลงก็ indicator มันจะมีสักอันสองอันที่มันขัดแย้งกันอยู่ครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยนะครับว่าแต่ถ้าสมมติอยากได้หุ้นตัวนี้นะครับ
ครับ
มีแนวรับแนวต้านที่เท่าไหร่บ้างครับสำหรับซิก้า
แนวรับอยู่ที่ 9.65 บาทครับ แนวต้านอยู่ที่ 12 บาทครับ
อืม วันนี้มีลูกเพจถามมาว่าซิก้ายังไปต่อไหม
คิดว่าไปต่อนะครับเพราะว่ายังไม่มี indicator ไหนที่บอกว่ามันจะลงเลยครับ
อืมไปใกล้ๆนี่เท่าไหร่นะฮะให้มองว่ากี่บาทครับ
ก็ 12 บาทครับ
อ่ะถ้าเลย12ไปนี่ไปเท่าไหร่ครับ
เลย12ไปก็ไป16ครับ
โอ
14 แล้วก็ไป16ครับ
้ 14 16เอาใกล้ๆนี่ก็12 บาทนะก็น่าสนใจเลยนะเนี่ย
ครับ มีลุ้นไปรับคนที่ดอย24 บาทครับ
อ๋อแล้วไปรอยังไงยังไงเขาต้องขึ้นไปหาไปเอารถไปรับคนที่ดอย
ครับ ก็น่าจะนะครับเพราะว่าดูจากกราฟแล้วอาจจะเป็นการเริ่มรอบใหม่แล้วก็ได้ครับ
โอ้ครับ
ครับ
อืม มีลูกเพจถามมาหลังไมค์อะครับว่าอยากจะให้ช่วยวิเคราะห์หุ้น EA ได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ
ตัวผมเองก็สนใจเหมือนกันครับเด็กสแกนหุ้นช่วยวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับ อย่าง EA เนี่ยครับราคาหุ้นอ่ะปรับตัวขึ้นไปอยู่ที่100 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะทิ้งตัวลงมา อย่างตอนนี้ก็หลุดแนวรับใหญ่อยู่ที่90 92.5ครับ ซึ่งตอนนี้หลุดมาแล้ว แล้วก็เขาก็จะมาอยู่ที่แนวรับถัดไปก็อยู่ที่ประมาณช่วงเนี้ยครับ85ถึง87ครับ
อืม
แต่ว่าก็คิดว่ายังเป็นขาลงต่อครับ เพราะว่า volume ขายมา4วันติดแบบทะลักมากเลยครับ วันหนึ่งเป็น5ล้าน10ล้านเลยครับ
อืม
แล้วก็ MACD ก็เพิ่งตัดเป็นขาลงด้วยครับ
ครับ ยังไงก็ยังลงเหรอครับ
คิดว่ายังลงต่อนะครับ เพราะว่าเส้น EMA ก็เริ่มเบี่ยงตัวลงมาจะลงมาเป็นขาลงแล้วครับ
ลงเป็นการลงปรับฐานแล้วเพื่อจะเด้งเด้งกลับไปแรงกว่าเดิมเป็นไปได้ไหมครับ
อาจจะมีเด้งสั้นๆบ้างครับ แต่ว่าคิดว่าคงจะมาเล่นเป็นกรอบล่างแทนครับ
กรอบล่างนี่คือตรงไหนฮะ ตีกรอบให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ ช่วง แถวๆนี้ครับ อุ้ย เออขอโทษครับแป๊บนึงนะครับ
ครับ
ประมาณแถวๆนี้ครับ
โอ้โหจะลงมากรอบนี้เลยเหรอครับ
โอ้ถือว่าลงมาเยอะมากเลยนะครับ
ครับ เพราะว่าราคาหุ้นตอนนี้แนวรับก็หลุดมาแนวรับใหญ่หลุดมาแล้วครับ
แนวรับใหญ่คือ
ที่9 93.5ครับ
ครับ
ก็หลุดมาแล้วครับ
แต่เห็นตรงนี้เหมือนเขาก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถวแถวเส้นอะไรเนี่ยไอ้เส้นสีฟ้าฟ้าเนี่ยเส้นอะไรอะครับ
เส้น100วันครับ
เส้น100 วัน จะไหวไหมฮะจะรับอยู่ไหมเนี่ย
ไม่น่าอยู่ครับ เพราะว่านี่ก็ลงมาแหย่แหย่แล้วก็มีหลุดบ้างครับ แต่ว่าก็คือไม่ใช่การที่แบบเกาะเส้นนะครับแต่ว่ามันเป็นการที่หลุดลงมานิดนึงแล้วอะครับ
อืมอืม
สังเกตได้ว่านี่เป็นสัญญาณทางเทคนิคที่มันเป็นขาลงหมดทุกอันเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็ ครับแล้วก็อย่าง2วันก่อนเนี้ยครับเขาก็ราคาเขาก็เกาะที่เส้น100วันแล้วก็มีเด้งได้บ้างสรุปไปปิดเหนือเส้น100วันแต่ว่าอย่าง2วันล่าสุดเนี่ยครับก็ลงมาปิดต่ำเส้น100วันแล้วครับ
อืม สรุปว่าถ้ามีเด้งก็เด้งเด้งนิดหน่อย
เด้งนิดหน่อยครับ
เด้งเพื่อลงต่ออย่างนั้นเหรอฮะโอ้โห
ครับเพราะว่าก ลุ่ม EA ตัวอื่นก็กราฟยังเป็นเทรนขาลงอยู่ครับ
มีเพื่อนๆของ EA ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ BYD แล้วก็ Next ครับ
เหรอฮะขอดู next ให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เหมือนกันเลยเหรอครับ
เหมือนกันเลยครับกราฟใกล้เคียงกันครับแต่ว่า Next ยังมีวันที่มีแรงซื้อเข้ามาบ้างครับ
อ๋อ
อย่าง Next นี่กราฟยังไม่บ่งบอกว่าเป็นขาลงครับแต่ว่าก็ใกล้เคียงแล้วครับถ้าเกิดพรุ่งนี้ลงอีกนิดหน่อยก็ MACD ก็จะตัดกันเป็นขาลงแล้วครับ แต่ RSI ก็หักหัวลงมาแล้วก็
อืม
volume ก็ขายกันมาหลายวันพอสมควรครับแต่กราฟก็ยังไม่ได้ชัดเหมือน EA ที่บอกว่าเป็นขาลงแบบชัดเจนแล้วครับ
อืมครับ